พลังเยอะมากนะเจ้าคะ อุ้ย ถ้าพลังบุญพลังจิตจะไม่มีเสียงค่ะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ ถ้าหากเราเข้าใจคำว่าโมเลกุล อะตอม โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ไม่มีพลังเลยค่ะ ทานไม่ได้นะคะ จะดื่มน้ำเปล่าแทนไหมคะ เดี๋ยวน้องนุ่นตรวจคลื่นให้นะคะ ว่าอิ่มจริงหรือเปล่า คลื่นแรงมากเจ้าค่ะ อู้เดี๋ยวเอาไปพร้อมน้องนุ่นเลยนะเจ้าค่ะ